สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันหัวข้อที่พระวิญญาณสอนนะครับวันนี้ไปกลุ่มแคร์นะครับที่ตึกโซโซมานะครับสิ่งหนึ่งก็คือว่าอยู่ดีพระวิญญาณก็ให้ผม พูดถึงเรื่องหนึ่งนะครับเวลาไปสถานที่สำคัญเนี่ยเอ่อเวลาผมอยู่สมมติว่าผมไปปารีสเนี่ยครับมันก็จะมีสถานที่สำคัญคือหอไอเฟลใช่ไหมครับ แล้วเวลาอยู่ที่ไหนเนี่ยมันก็อาจจะมีป้ายบอกว่า อีกร้อยเมตรตรงไปนะครับเป็นทางไปหอไอเฟลนะครับ หมายความว่ามันมักจะมีป้ายเตือนเราเสมอว่าเราควรจะต้องไปทางไหนทำอะไร หรือว่าทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาเสมอแล้วก็ไปในที่ที่เราควรจะต้องไปเช่นเราไปปารีสก็จะมีป้ายบอกทางว่าเราควรจะไปที่หอไอเฟลยังไงเช่นเดียวกันกับชีวิตของเรานี่นะครับเวลาเราอยู่ในที่ไหนเนี่ยมันมีทางที่ถูกแล้วมันก็มีทางที่ อาจจะไม่ถูกเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมี การที่เราเชื่อป้ายหรือเราไม่เชื่อป้ายนะครับแต่การที่เราเชื่อป้ายในสถานที่ที่เราไม่คุ้นชินนะครับก็จะนำเราไปถึงที่ ที่เราอยากไปแล้วก็เป็นเป้าหมายที่เราควรจะต้องไปในที่สุดนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วพระเจ้าก็ให้ความเข้าใจผมว่าการตัดสินใจชีวิตของเรานี้นะครับมันอาจจะไม่มีผลเสียหายขนาดว่า หลงหายหรือว่าแต่ว่ามันจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายไม่เร็วเท่าที่ควรนะครับ หรือถ้าแย่หน่อยมันก็ทำให้เราเสียเวลามากๆนะครับจน เช่นเวลาผมไปแล้วก็ต้องต่อไฟล์ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะครับโอ้โหทุกวินาทีสำคัญมากๆ การที่ผมไม่ดูป้ายหรือว่าในสนามบินเนี่ยอาจจะทำให้ผมตกเครื่องได้นะครับ ตกเครื่องเนี่ยอาจจะเสียเวลาอีกหนึ่งวันหรือว่าจะรวน ตารางทั้งหมดในชีวิตของผมไปเพราะฉะนั้นถ้าเรามี mindset เข้าใจเรื่องนี้ว่าเราจำเป็นจะต้องระวังในการ ดูป้ายบอกทางเสมอนะครับว่าเราควรจะไปที่ไหน และสิ่งที่สำคัญก็คือว่า หลายครั้งป้ายบอกทางคือคริสตจักรแล้วก็สิ่งที่ พระเจ้านะครับพูดกับเราผ่าน พี่น้องของเราหรือว่า ผ่านคริสตจักรของเราหรือว่าผ่านบริบทในการใช้ชีวิต christian ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะไปทางไหนนะครับมักจะเป็นป้ายบอกทางให้เราตัดสินใจยังไง การที่เรา ไม่สังเกตป้ายอาจจะทำให้เราเสียเวลาได้นะครับ ผมเองเนี่ยอยู่ในกรุงเทพนะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งก็คือว่าผมเนี่ยเดินทางด้วยรถยนต์เป็นเรื่องปกตินะครับไม่แทบจะไม่เคยนั่งรถไฟฟ้าเลยเพราะว่า โดยไลฟ์สไตล์เนี่ยไม่ไม่ได้เข้าเมืองในในตัวเมืองเท่าไหร่นะครับก็ไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่ต้องนั่งรถไฟฟ้า นะครับ แต่พอเดินทางมาต่างประเทศเนี่ยก็จะมีโอกาสนั่งรถไฟฟ้าเป็นประจำนะครับนั่งรถไฟใต้ดินนั่งรถไฟอะไรอย่างนี้นะครับ สิ่งหนึ่งก็คือว่ารถไฟฟ้าหรือรถไฟนะครับจะมีลักษณะที่น่าสนใจอันนึงนะครับพระวิญญาณสอนผมก็คือว่า รถไฟเนี่ยจะมาจอดในเวลาที่ถูกกำหนดไว้เสมอนะครับ รถไฟเนี่ยจะจอดรอที่สถานีเป็นระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ รถไฟเนี่ยจะมีจุดมุ่งหมายสุดท้ายและมักจะไปถึงตามกำหนดเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามหมายความว่ารถไฟเนี่ยก็คือสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะไปถึงเป้าหมายอะไร จะไปถึงที่ไหน เช่นเวลาเที่ยงของวันนี้ผมจองรถไฟยูโรสตาร์ล่วงหน้า เขาก็จะชัดเจนเลยว่า ห้าโมงเขาก็จะมาจอดที่ลอนดอน station อะไรเงี้ยนะครับ พระคัมภีร์เนี่ยได้บอกไว้นะครับว่าชีวิตของเราเนี่ยหรือว่าคริสตจักร หรือว่าการงานของพระเจ้าเนี่ยมันเป็นถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะครับ แล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะจบยังไง มันจะเป็นยังไงนะครับ ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สามข้อที่หนึ่งได้บอกว่ามีวาระสำหรับฤดูกาล มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่งนะครับ มีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้สวรรค์ ทุกๆเรื่องราวเนี่ยถูกกำหนดไปแล้วนะครับว่า สุดท้ายเนี่ยจะจบยังไง แล้วจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าการดำเนินชีวิต christian เนี่ยไม่ต่างกับการขึ้นรถไฟนะครับ เพราะไม่ว่าเราจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ตามเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ย เรื่องราวเนี่ยมันถูกกำหนดไปแล้วว่า พระเยซูจะกลับมาครั้งที่สองนะครับ แอนติคริสต์จะปรากฏตัวขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการรับคริสตจักรขึ้นไป นะครับ หรือว่าการ rapture นะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นยังไง ไม่ว่าเราจะขึ้นรถไฟขบวนนี้หรือเราจะไม่ขึ้นนะครับ ไม่ว่าเราจะอาจจะแวะนานหรือไม่แวะนะครับ หรือว่าเรานั่งอยู่บนขบวนตลอด สุดท้ายนี่นะครับ รถไฟก็ไปถึงที่ได้อยู่ดี แม้ แม้ว่าจะมีเรา หรือไม่มีเราก็ตามนะครับ ตัวอย่างคำพยากรณ์ต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับ ที่มีการพูดถึงสถานีสุดท้ายนะครับ เช่น วาระโลกเนี่ยจะเคลื่อนไปถึงในที่สุดนะครับ ในที่สุดรถไฟโลกก็จะเคลื่อนไปยังสถานีที่ถูกกำหนดไว้ แล้วก็สถานีท้ายสุดคงไม่ไม่ไม่เป็นสถานีไหน ยกเว้นพระธรรมวิวรณ์นะครับ ที่จะพาเราไปถึง ในเวลานั้นในที่สุด เมื่อเราเริ่มเข้าใจ อะไรแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราเริ่มที่จะ ระวัง แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับว่าที่เราจะอยู่ในขบวน ที่จะไปถึงวันสุดท้ายจริงๆ พี่น้องฟังผมชอบพูดเสมอเลยนะครับว่าคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่เนี่ยมีวาระของพระเจ้า ไว้อยู่แล้ว วันหนึ่งนะครับ พระเจ้าคงมีเป้าหมายจะให้คริสตจักรเนี่ย ไปถึงที่ใดที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่า แม้จะมีผมอยู่หรือไม่มีผมอยู่คริสตจักรก็ไปถึงเป้าหมายที่พระเจ้าวางไว้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ดีกว่ามากๆจะมีผมอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของผมที่จะอยู่บนขบวน แล้วก็อยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าที่สมบูรณ์นะครับ พระคัมภีร์เนี่ย มักจะให้มุมมองว่าเราควรจะต้องรอคอยพระเจ้านะครับ หลายครั้งเนี่ยการการที่เรา รอคอยพระเจ้าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะพระเจ้ามาแน่นอน ในสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ดข้อสิบสี่ จงรอคอยพระเยโฮวาจงเข้มแข็ง และพระองค์จะทำให้จิตใจท่านกล้าหาญ เถิดจงรอคอยพระเยโฮวา หมายว่าพระคัมภีร์บอกจงรอคอย เพราะว่าพระเจ้าจะมาแน่ๆ นะครับ แน่นอนพี่น้องพระเจ้ามีแผนการใน ในวอชิงตันดีซี มีแผนการใน แอล เอ มีแผนการในสวิตเซอร์แลนด์ มีแผนการใน คาซัคสถาน มีแผนการในไซปรัส พระเจ้ามีแผนการ พระเจ้ามีวาระว่าพระเจ้าอยากให้คนไทยหรือว่าอย่างน้อยนะครับคนอย่างน้อยเนี่ยคนไทยเนาะที่ที่ในเมืองเนี้ย มาเชื่อพระเจ้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ วันหนึ่งนะครับ พระเจ้าจะทำได้แน่ๆนะครับ เหมือนกับง่ายๆ เหมือนกับ พ่อแม่ของพี่น้องหลายคนก็มาเชื่อพระเจ้า แล้วก็เมื่อท่านรอคอยพระเจ้านะครับ วันหนึ่งเนี่ยรถไฟจะมาแน่ๆ จงรอคอยรถไฟของพระเยโฮวาห์ วันหนึ่งรถไฟจะมาแน่ๆ ในสดุดีบทที่ห้าสิบแปดข้อที่เก้าบอกว่าพอมาเนี่ยจะเร็วยิ่งกว่าหม้อจะรู้สึกร้อนด้วยไฟหนามนะครับ ทางพระพิโรธของพระองค์จะกวาดไปเสียเหมือนลมหมุน เวลาพระเจ้าทำเนี่ยนะครับ พระเจ้าจะให้น้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จอยู่แล้ว ถึงแม้ว่า เอ่อ จะมีเราหรือไม่มีเราก็ตามนะครับ วันหนึ่งนะครับ รถไฟแห่งคริสตจักรเนี่ยจะไปถึงสถานีสุดท้ายตรงเวลาที่พระเจ้ากำหนดไว้นะครับ คำถามก็คือว่าเราเนี่ยอยู่บนรถไฟแห่งน้ำพระทัยพระเจ้าหรือเปล่า นะครับ เราอยู่ในน้ำน้ำพระทัยพระเจ้ารถไฟขบวนนี้หรือเปล่า เราอยู่ในรถไฟที่ พระเจ้าคาดหวังให้เราไปพร้อมขบวนนี้ แล้วไปถึงที่สุดปลายสถานีหรือเปล่านะครับ การการที่แน่นอนนะครับ พระคัมภีร์บอกว่า สุดท้ายเนี่ยจะมีคนจำนวนเยอะมากเลยที่ไม่ขึ้นรถไฟ แล้วก็ ไปแต่ว่าอาจจะไปไม่ถึงรถไฟขบวนของพระเจ้า เพราะว่าอาจจะแวะสถานีนานเกินไปนะครับ อาจจะมีธุระ ปะปัง แล้วก็ ผมเชื่อว่าลักษณะอันหนึ่งก็คือพระเจ้ารอเราระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าอันนี้ผมไม่ได้พูด ด้วยกรณี อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าผมอยากพูดว่ามันเป็น มันเป็นความจริงว่าสุดท้ายเนี่ย ผมจำได้ตอนที่ไปต่อเครื่องนะที่ออร์แลนโดเนี่ยนะครับ เครื่องบินไม่รอผมจริงๆนะครับ แล้วมันไม่ได้เป็นความผิดผมด้วย เพราะว่าเขาลง late พอลงปุ๊บผมเห็นเลยว่าแท็กซี่ เครื่องบินนั้นเนี่ยขึ้นแท็กซี่รันเวย์ไปแล้วนะครับ ผมเคยแวะไปสนามบินดูไบตอนที่ผม เดินทางแรกๆเนี่ยนะครับ ผมจำได้ว่าผมไม่ระวังนิดเดียวเนี่ยผมเกือบตกเครื่องเลยนะครับ เพราะว่าเขามีการเรียกให้ไปขึ้นหน้าเกตนะครับ แต่ผมไม่ได้ยิน แล้วก็ภาษาอังกฤษตอนนั้นผมก็ฟังแล้วก็งงๆอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นเด็กอยู่นะครับ ก็เลยเกือบจะตกเครื่องในที่สุด พี่น้องการที่เราไม่ได้ฟังพระสุรเสียงอย่างดี การที่เราไม่ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตอย่างดีนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราอาจจะถูกออกไปจากรถไฟขบวนของพระเจ้าก็ได้ พี่น้องเห็นไหมครับ ทำไมนะครับเราถึงจำเป็นจะต้องระมัดระวังมากๆนะครับในการที่เราจะ ไม่ตกขบวนรถไฟของพระเจ้านะครับ พี่น้องฟังดีนะครับ มันมีความจริงหลายอย่างที่เราจำเป็นจะต้องรู้อย่างแรกนะครับมีการจดและลบชื่อ อยู่ตลอดเวลานะครับจากหนังสือแห่งชีวิตนะครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบข้อสิบสองถึงสิบสาม ข้าพเจ้าได้เห็นบรรดาผู้ที่ตายแล้วทั้งผู้น้อยและผู้ใหญ่ยืนอยู่จำเพาะพระพักตร์พระเจ้าและหนังสือต่างๆก็เปิดออกหนังสืออีกม้วนหนึ่งก็เปิดออกด้วยคือหนังสือแห่งชีวิตและผู้ที่ตายแล้วก็ถูกพิพากษาตามข้อความที่จารึกนั้นพระคัมภีร์เนี่ยบอกว่าการกระทำทุกอย่างที่เราทำเนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเลยนะครับถูกบันทึกเอาไว้หมดเลย นะครับแล้วก็มันมีหนังสือแห่งชีวิต และมีหนังสือคนที่ตายแล้วในสมัยก่อนเนี่ยเป็นทะเบียนราษฎร์นะครับว่าคนที่ตายแล้วก็อยู่อีกเล่มหนึ่งคนนี้มีชีวิตก็อยู่อีกเล่มหนึ่งนะครับ พระคัมภีร์เนี่ยได้บอกชัดเจนว่าวันหนึ่งเนี่ยจะมีการ การเอาชื่อจากหนังสือชีวิตมานะครับ ในวิวรณ์บทที่ ยี่สิบข้อที่สิบห้าได้บอกอีกบอกว่าและผู้ใดไม่มีชื่อจดในหนังสือแห่งชีวิตผู้นั้นจะถูกทิ้งลงไปในบึงไฟ คำถามก็คือว่าชื่อเราถูกจดอยู่หรือเปล่ามันไม่ได้ขึ้นกับว่าเราคิดว่าจดหรือไม่จด คำถามก็คือว่าชื่อเราโดนจดอยู่หรือเปล่านะครับเปโตรเนี่ยนะครับมีข้อสังเกตที่น่าสนใจหนึ่งในพระธรรมมาระโกสิบหกข้อที่เจ็ด แต่จงไปบอกพวกสาวกของพระองค์ทั้งเปโตรด้วยเถิดเห็นไหมมีการแยกกันบอกว่า สาวกและเปโตรทำไมไม่บอกว่าเปโตรทั้งหมดนะครับ จงไปบอกพวกสาวกและเปโตรมีการแยกเปโตรออกมาหลังจากที่เปโตรปฏิเสธพระเยซู นะครับแล้วก็ปฏิเสธไม่รู้จักพระเยซูชื่อผมเชื่อว่านี่คือคำพูดที่มาจาก ทูตสวรรค์นะครับทูตสวรรค์แยกออกมาว่าเปโตรเป็นอีกคนหนึ่งไม่ใช่สาวกแล้ว พระองค์เสด็จไปยังแคว้นกาลิลีทั้งก่อนท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจะเห็นพระองค์ที่นั่นเหมือนที่พระองค์ได้ตรัสกับพวกท่านแล้วพี่น้องตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าชื่อของเปโตรโดนลบออกตอนที่เปโตรปฏิเสธพระเยซูคนจำนวนมากเนี่ยวันสุดท้ายเนี่ยจะคิดว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องหมดเช่นข้าพเจ้าขับผีในพระนามของพระองค์ข้าพเจ้า ทำหมายสำคัญนะพระเยซูบอกว่าเราไม่รู้จักเจ้านะครับหมายว่าประเด็นก็คือว่าคนจำนวนมากนะครับ ที่เป็น christian เนี่ย จะตกใจนะครับเช่น ผมเป็นศิษยาภิบาลแล้วผมก็นินทาสมาชิกไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าผมด่าโบสถ์อื่นตลอดเวลานะครับ ชื่อผมอาจจะถูกลบออกไปแล้วก็ได้พระคัมภีร์บอกผู้กระทำความชั่วนะครับก็คือทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง พี่น้องเราเราต้องอยู่ในจุดที่มั่นใจจริงๆนะครับว่าชื่อเราถูกจดไว้จริงๆแล้วคนที่เซอร์ไพรส์ส่วนมากจะเป็นผู้รับใช้ในระดับที่เป็นผู้นำด้วยเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าขับผีในพระนามของพระองค์ ข้าพเจ้า ทำหมายสำคัญใช่ไหมครับว่าถ้าไม่ใช่ผู้นำก็น่าจะไม่ได้มีโอกาสไปขับผีอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยผมอยากหนุนน้ำใจว่า พี่น้องอย่าอย่าประมาทนะครับระดับเดียวกับลูกาเดมาสเนี่ยก็ทิ้งเปาโลไปในตอนท้ายเหมือนกันเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยพี่น้องอย่าประมาทนะครับผมไม่เคยคิดเลยว่า เอ่อผมเป็นศิษยาภิบาลโอ้มีคนมาฟังคำสอนเยอะแยะอะไรอย่างนี้นะครับ ผม ไม่ไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้เลยแล้วก็ แล้วก็กลัวมากนะครับที่ชื่อจะโดนลบออกนะครับทำ อะไรผิดนิดนึงเนี่ยนะครับผมโดนพระเจ้าตีเลยนะครับพระเจ้านี่ แน่นอนจริงๆนะครับทำนิดนึงไม่ได้เลยนะครับโดน นะครับไปข่มเหงใครก็ไม่ได้นะครับแบบทำอะไรไม่ได้เลยมีคนนึงบอกว่า ให้อภัยผมด้วยอะไรเงี้ยภรรยาผมบอกว่าที่รักต้องให้อภัยคนนะผมก็ถามว่าผมทำอย่างอื่นได้ด้วยเหรอ ผมมีสิทธิ์จะไม่ให้อภัยเขาด้วยเหรออะไรเงี้ยผมกลัวพระเจ้ามากนะครับเพราะว่าผมเคยโดน มันอยู่ในพื้นที่ที่เกือบเกือบแย่นะครับก็พระเจ้าก็มีพระเมตตาเอาผมออกมาแต่ว่าผมรู้ดีเลยว่าผมอย่าดื้อเพราะสุดท้ายนะครับเราสู้ใครก็สู้ได้ครับแต่เราสู้พระเจ้าไม่ได้นะครับพระคัมภีร์บอกว่าการกระทำทุกอย่างของท่านนี้นะครับถูกบันทึกเอาไว้จนหมดและมีผลต่อนิรันดรนะครับ ในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสามเมื่อนั้นเราจะกล่าวแก่พวกเขาว่า เราไม่รู้จักพวกเจ้าเลยนะครับเจ้าผู้ทำชั่วจงไปเสียให้พ้นหน้าเราในภาษาเดิมเป็นการของการทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆทำชั่วซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะครับไม่เคยเลิกสักทีบางเรื่องนะครับความบาปเช่นอาจจะเป็นคนที่ชอบพูดลับหลังพูดอยู่เรื่อยแหละพูดอยู่ไม่จบพูดตลอดเวลานะครับพระคัมภีร์ก็บอกว่าก็น่าจะถูกนับเป็นคนกระทำความชั่วเหมือนกันเพราะการนี้เป็นภาพของคนที่ทำตลอดไม่เคยกลับใจเลย นะครับเพราะฉะนั้นการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับในชีวิต christian นะครับพี่น้องจำไว้นะครับมันเป็นการยอม มันเป็นการเราต้องยอมวางลงเหมือนเราไปสู้รบเลยนะครับเพื่อที่เราจะทำตามน้ำพระทัยในดาเนียลบทที่สิบสองข้อที่สามบอกว่าและบรรดาคนที่ฉลาดจะส่องแสงเหมือนแสงฟ้า และ บรรดาผู้ได้ได้เห็น คนเป็นอันมากสู่ความชอบธรรมจะส่องแสงคนที่ได้ให้คนเป็นอันมากสู่ความชอบธรรมจะส่องแสงเหมือนอย่างดาวเป็นนิจนิรันดร์นะครับพระคัมภีร์บอกว่า คนที่ฉลาดเนี่ยจะจะมีสง่าราศี นะครับพระคัมภีร์บอกคนฉลาดไม่ได้ขึ้นอยู่กับวุฒิการศึกษานะครับ คนที่เป็นคนมากสู่ความชอบธรรมจะส่องแสงเหมือนเป็นดาวนิรันดร์ พี่น้อง นะครับหมายว่าไงครับ วันหนึ่งนะครับการกระทำของเราเนี่ยจะส่งผลทั้งหมด คำถามที่ผมมีก็คือว่าสิ่งที่เราทำเป็นประโยชน์กับงานพระเจ้าหรือเปล่า ถ้าไม่นะครับ พี่น้องพี่น้องต้องต้องเปลี่ยนโหมดใหม่นะครับแล้วก็มาสู่โหมดที่เราจะเป็นคนที่ส่องสว่างนิรันดรจริงๆนะครับเพราะว่าสุดท้ายทุกการกระทำของเราเนี่ยมันจะถูกบันทึกไว้หมดเลยนะครับแล้วว่าสุดท้ายจะมีผลมากๆนะครับ พระคัมภีร์ได้บอกอีกนะครับว่าทำไมเราต้องระมัดระวังในการขึ้นรถไฟให้ถูกขบวนนะครับแล้วก็ตรงเวลาเพราะว่ามีคนจำนวนมหาศาลเลยนะครับที่ความเชื่อจะหายไปพี่น้องผมเรียนรู้จริงๆนะครับ เส้นทางศิษยาภิบาลนี่นะครับหรือว่าเส้นทางของการรับใช้พระเจ้านะครับเหมือนมีอาจารย์ ทั้งสองท่านมาเป็นผู้นำนะผมบอกได้เลยนะครับท่านกำลังก้าวสู่ ซุปเปอร์อภิมหาวิกฤต ในหลายครั้งของชีวิตที่ต้องการการช่วยกู้จากพระเจ้าจริงๆนะครับถ้ามาเล่นๆท่านไม่รอดแน่นะครับท่านมาเล่นๆท่านแพ้แน่นะครับมาแบบเล่นๆจะมา จะมาแบบเหมือนทำโบสถ์นะครับตั้งใจตั้งใจดีนะครับผมบอกได้เลยนะครับยากนะ มันจะต้องถล่มเราด้วยขีปนาวุธจำนวนมากเพื่อให้เราล้มเลิก การปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอย่างแน่นอนนะครับมันผมไม่เคยเจออะไรเบาลงเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับบางเรื่องในโจมตีชื่อเสียงโจมตีสิ่งต่างๆนะครับบางทีก็มีความหนักใจทำไมตรงนั้นทำอย่างนี้ตรงนี้ทำอย่างนั้นนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ผมเรียนรู้จริงๆว่าคนไม่เอาจริง ไม่น่าจะรับใช้พระเจ้าได้เกิดผลนะครับยากมากนะครับหรือว่าท่านมาเล่นๆประเภทแบบ เรา เรื่องนี้นี่เอ่อเรื่องอะไรก็ตามเลยครับที่เราทำเนี่ยถ้าเราไม่ได้มาจริงเนี่ยนะครับสุดท้ายผมว่าเราหลุดแน่ๆนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยน้ำก็ตกฝนก็ตกน้ำก็ไหลเชี่ยวสุดท้ายเนี่ยบ้านมันก็พังทลายลงเพราะว่า เพราะว่าเราอะไม่ได้วางกระทำตามพระวจนะบางทีไม่ได้บอกว่าไม่มีพระวจนะนะเราไม่ได้กระทำตามนะครับ ลูกาที่สิบแปดข้อที่แปดเราบอกท่านว่าพระองค์ทรงแก้แค้นให้โดยเร็วแต่เมื่อมนุษย์มาจะพบความเชื่อในแผ่นดินโลกหรือพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระเยซูกลับมาจะพบความเชื่อในแผ่นดินโลกหรือคือจะจะจะเจอใครไหมที่ยังมีความเชื่ออยู่ไหม นะครับบอกว่ามันเจอน้อยมากนะครับ few people มากมัทธิวยี่สิบสองข้อสิบสี่ผู้ได้รับเชิญก็มาก พี่น้องทุกคนในที่นี้ที่มาฟังผมแบ่งปันเนี่ยถูกรับเชิญหมดแต่ผู้ที่พระเจ้าเลือกก็น้อยคนที่เลือกคือคนที่ดำเนินชีวิตด้วยเสื้อผ้าที่บริสุทธิ์นะครับทุกๆทางเลยนะครับเราเราไม่มีสิทธิ์จะต่อล้อต่อเถียงกับพระเจ้าเลยท่านต้องยอมอย่างเดียว ยอม ยอมทุกอย่างยอมให้อภัยยอม ยอมสละความเป็นตัวเองยอมทุกเรื่องเลยพระเจ้าเรียกร้องท่านหมดทุกอย่างจริงๆนะครับ ในพระธรรมโรมบทที่เก้าข้อยี่สิบเจ็ดและท่าน อิสยาห์นะครับได้ร้องประกาศเรื่องพวกอิสราเอลด้วยว่าแม้พวกอิสราเอลจะมากเหมือนเมล็ดที่ทะเลแต่คนที่เหลืออยู่เท่านั้นที่รอด พระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าคนที่เหลืออยู่เท่านั้นที่รอด หมายว่าไม่ได้รอดทุกคนนะครับทุกคน มาหมดแต่ไม่ได้แปลว่าท่านจะรอดนะครับทุกคนอยู่ในโบสถ์หมดแต่ก็ไม่ได้แปลว่าท่านจะรอด บางทีเนี่ยผมผมพูดตรงนะครับบางทีที่คำสอนในบางอันเนี่ยบางคนก็บอกว่าแรงไปนู่นนี่นั่น มันเป็นถ้อยคำแห่งชีวิตนะครับมันทำให้ท่านมีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าไม่มีใครอยากไปยุ่งกับท่านเตือนกับท่านนิสัยแย่ๆของเรานี่นะครับมันจำเป็นต้องมีใครสักคนมาด่าเราเตือนเรา เราจะได้เลิกนิสัยแบบนี้สักที นะครับเพราะว่ามันจะนำพาเราไปนรกนะฮะอย่างผมนะครับมีนิสัยแย่ๆเต็มไปหมดเลยนะครับพระเจ้าเนี่ยใช้วิธีสารพัดเลยมาขัดเอานิสัยเย่อหยิ่งของผมออกไปนิสัยบางอย่างที่ผม ทำไม่ถูกต้องเรื่องโกงภาษีเรื่องอะไรพวกนี้พระเจ้ามีวิธีเลยนะครับในการที่จะจัดการชีวิตของผมผมอยากเล่าให้ฟังเหมือนตอนเรียนปริญญาเอกนี่นะครับตอนผมเรียนหลักสูตรสหสาขาวิชารวมคณะสถาปัตย์วิทยาศาสตร์ คณะวิศวะนะครับห้า ห้าวิชาเป็นเป็นคณะใหม่ของจุฬาชื่อ ซี ยู ทิปนี่นะครับตอนเริ่มเรียนเนี่ยเขาคัดคนมันต้องมีการสอบเข้าด้วยนะครับไม่ได้ว่าใครสอบก็ได้เรียน ผมก็ติดไปด้วยนะครับหนึ่งในนั้นที่ไปเรียนนะครับแล้วก็แต่ละคนโอ้โหโปรไฟล์นี่ไม่ธรรมดานะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับ ประธาน บริษัทตรวจสอบเรตติ้งของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเยอะมากเลยนะครับมาเรียนบางคนเป็นวิศวกร ที่เก่งมากเลยนะครับตำแหน่งสูงมากบางคนก็เป็นเจ้าของบริษัทวิจัยอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเขาต้องการทำปริญญาเอกด้าน ธุรกิจนวัตกรรมนะครับมีประมาณสี่สิบคนเลยนะครับโอ้โหโปรไฟล์แต่ละอันนี่ ล้ำมากเลยนะครับล้ำกว่าผมเยอะเลยแน่นอนนะครับตอนเริ่มเริ่มเรียนปริญญาเอกใครๆก็อยากได้ คำเปลี่ยนชื่อข้างหน้านะครับเป็นด็อกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะจ่ายไหว สุดท้ายนะครับก็จบสิบกว่าคนนะครับที่เหลือก็คือลาออกหมดนะครับไม่ไหวบ้างเรียนไม่ไหวบ้างมันหนักมากนะครับ เรียนปริญญาเอกเนี่ยมันต้องมันต้องแล้วมัน มันไม่ได้ใช้มาตรฐานเมืองไทยนะครับเช่นส่งไปตีพิมพ์ในเมืองไทยต้องตีพิมพ์ใน International Journal นะครับที่อยู่ใน tier สูงๆพูดง่ายก็คือมาตรฐานเดียวกับมหาลัยที่อเมริกาเลยพวกนี้นะครับ ก็ก็ใช้มาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับแล้วใครๆก็อยากเปลี่ยนชื่อนำหน้าใครๆก็อยากเป็นคนมีบำเหน็จใครๆก็อยากเกิดผล แต่ผมมีคำถามว่าท่านจ่ายไหวหรือเปล่า หลายครั้งนะครับถ้ามีความจำกัดในใน การจ่ายราคามากท่านท่านไม่กล้าจ่ายท่านท่านมีข้อจำกัดมากมาย เหมือนผมอยากเกิดผลนี่นะครับผมอยากรับการเจิมผมไปยุโรปแล้วผมต้องให้ลูกเลิกกินนมแม่นี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆผมยอมทุกเรื่องเลยนะครับลูกยอมกินนมแม่ตอนผมมีปัญหาเรื่องหนี้สินผมก็ยังไปรับใช้พระเจ้าอยู่หรือว่าผมก็ยังไปกลุ่มแคร์สม่ำเสมอ พี่น้องมันใครๆก็อยากจบปริญญาเอกที่จุฬานี่นะครับอยากได้วุฒิสภามหาวิทยาลัยจุฬารับรองนี่นะครับใครๆก็อยากได้ เอ่อแต่มันมีคนจ่ายได้จริงไม่กี่คนแต่ประเด็นคือคนที่ถูกเรียกมาทั้งหมด เรียนได้ทุกคนแต่เขาไม่จ่ายนะครับหมายว่าประเด็นก็คือว่า เอ่อมันจะเหลือคนไม่มากจริงๆนะครับที่จะผ่านการทดสอบทดลองไปถึงวันสุดท้ายความจริงของรถไฟก็คือว่ารถไฟไม่เคยรอเรานะครับ แล้วเวลาออกก็ออกไปทันทีถึงแม้ไม่มีท่านก็ตามนะครับไม่เคยรอถึงเวลาปิดเลยนะครับรถไฟไปถึงเป้าหมาย ในสถานีวิวรณ์แน่นอนนะครับสุดท้ายจะมีการจบโลกนี้ในแบบที่พระธรรมพิวรณ์บอก นะครับวันหนึ่งคริสตจักรน้ำองุ่นก็จะไปถึงเป้าหมายที่พระเจ้ามีไว้ซึ่งจะมีผมหรือไม่มีผมก็ได้นะครับ ประเด็นก็คือว่ามันเป็นหน้าที่ของผมที่จะระวังแล้วก็ขึ้นรถให้ทันนะครับ มีพี่น้องจำนวนมากนะครับที่เคยเป็นคนต้นกลับกลายเป็นคนปลายตลอดเวลาเปิดผมเปิดบทมาสี่ปีนี้นะครับผมเห็นมากๆเลยในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเก้าข้อที่สามสิบนะครับ ผมผมผมไม่ได้พูด personal กับใครทั้งสิ้นนะครับวันนี้พระเจ้านำลงเรื่องนี้จริงๆแต่ผมหนุนน้ำใจด้วยความรักทุกท่านเลยนะครับว่าแต่หลายคนที่เป็นคนแรกจะกลับไปเป็นคนสุดท้ายและคนสุดท้ายจะกลับไปเป็นคนแรก นะครับ จริงๆเนี่ยบางคนก็คิดว่าเอ๊ะมันมันเรื่องอะไรหรอผมบอกได้เลยนะครับเป็นเรื่องของสิทธิบุตรหัวปี คนที่มาก่อนในครอบครัวจะรับ มรดกเป็นสองเท่าของคนที่เหลือนะครับเช่น มีพี่น้องสามคนคนแรกห้าสิบที่เหลือคนที่สองกับคนที่สามเป็นคนละยี่สิบห้าเอาเอาที่เหลือหารครึ่งหมายว่ามันเป็นสิทธิบุตรหัวปีคนที่มาก่อนเหมือนเกิดอัครทูตนะครับที่มาในช่วงเริ่มต้นของพระเยซูก็กลายเป็นชื่อรากฐานของเยรูซาเล็มใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยพี่น้องที่มีส่วนร่วมแรกๆนะครับในในคริสตจักรท้องถิ่นที่ท่านอยู่เนี่ยท่านเนี่ยมีสิทธิของบุตรหัวปีพี่น้องรู้ไหมครับ นะครับท่านเป็นคนแรกนะครับแต่พระคัมภีร์บอกว่ามันจะไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นคนแรก นะครับหลายคนจะกลับไปเป็นคนท้ายนะครับพระคัมภีร์เตือนเราบอกว่าเราอย่าพลาดนะเราอย่าสละสิทธิ์ของเรานะครับเพราะว่าผมจำได้ตอนบัพติศมาในน้ำครั้งแรกเนี่ยนะครับตอนนี้เหลือแค่จมุกจันโอแค่สองคนนะครับเขาสัตย์ซื่อมาตลอดหลายปีเขาก็กลายเป็นคนต้นนะครับ มาตอนนี้หนี้เขาก็หมดไปแล้วบางคนนะครับนี่ยังยังผ่อนรถอยู่เลย นะครับหนี้ก็ไม่หมดปัญหาก็เต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เห็นจริงๆว่าคนต้นบางคนที่มาด้วยกันก็ก็กลับกลายเป็นคนท้ายในที่สุดเป็นไปได้เหมือนกันนะครับอารมณ์ของการเสียสิทธิ์ไปมันเป็นเรื่องรุนแรงมากนะครับในปฐมกาลบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบนะครับ อิสอัคตอบเอซาวว่านะครับ ดูเถิดพ่อตั้งให้เขาเป็นนายเหนือเจ้า และมอบบรรดาพี่น้องของเขาให้เป็นคนรับใช้ของเจ้า ทั้งข้าวและน้ำองุ่นพ่อก็จัดให้เขา ลูกเอ๋ย พ่อจะทำอะไรให้เจ้าได้อีกแล้ว ตอนนี้เอซาว ได้โดนขโมยพระพรไปแล้วนะครับ เอซาวพูดกับบิดา บิดาเจ้าข้า ท่านมีพรเพียงอย่างเดียวเท่านั้นหรือ โอ้บิดาเจ้าข้า ขออวยพรลูก ขออวยพรลูกด้วยเถิด และเอซาวก็ตะเบงเสียงร้องไห้ คือร้องไห้ดังมาก อิสอัคบิดาของเขาจึงตอบเขาว่า ดูเถิด เจ้าจะได้อาศัยในแผ่นดินอันอุดมบริบูรณ์และมีน้ำค้างลงมาจากสวรรค์ แต่เจ้าจะมีชีวิตด้วยดาบ และเจ้าจะรับใช้น้องชายเจ้า ต่อมาเมื่อเจ้ามีกำลังขึ้น เจ้าจะหักแอกจากหนอคอของของน้องเสียจากคอของเจ้านะครับ พระคัมภีร์ได้บอกว่าตอนนี้นะครับ ตอนที่เอซาวเสียสิทธิ์ไปนี้นะครับ พี่น้องฟังดีตอนนี้อาจจะยังไม่เสียสิทธิ์ หรือว่าท่านกำลังจะตัดสินใจทำบางเรื่องนี้นะครับ ผมหนุนน้ำใจว่าใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าวันที่เสียสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยนะครับ ท่านจะไม่ได้กลับมาอีก เสียแล้วคือเสียเลยนะครับ เหมือนผมเสียสิทธิ์ไป ถ้าผมไม่ลงหายอาจจะชีวิตอาจจะตอนนี้จะไปไกลมากเลยก็ได้นะครับ อาจจะมี เอ่อ อาจจะ อาจจะยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ก็แต่ผมก็เสียสิทธิ์ของตัวเองไป เพราะผมขายสิทธิ์ไปด้วย ด้วยความน้อยใจบางเรื่องนะครับ แล้วผมก็เลย เอ่อ ผม ผมก็เลยลงหายไปเลย เพราะว่าคิดว่าจีบภรรยาไม่ติดแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลงหายไปเลยแล้วกัน เหมือนกันตอนนี้ผมได้สิทธิ์ในการทำส่วนอาจจะเป็นน้ำพระทัยที่ลองจาก ก่อนแรกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็ได้แค่นี้นะฮะ ผมก็ตัดสินใจที่จะไม่ ไม่พลาดสิทธิ์อีก ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบหกถึงสิบห้า พระคัมภีร์พูดว่าไงรู้ไหมครับ พระคัมภีร์บอกว่าขยายความมากขึ้นว่า คนที่เป็นเอซาวในปัจจุบันคือคนประเภทไหนนะครับ พระคัมภีร์ได้บอกว่าคนที่ผิดประเวณีและประมาทเหมือนอย่างเอซาวนะครับ คนที่เสื่อมจากพระกรุณาของพระเจ้าในฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบหกถึงสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบห้า นะครับ และเกรงว่าจะมีคนกระทำผิดประเวณีหรือคนประมาทเหมือนอย่างเอซาว พระคัมภีร์บอกว่าคนที่จะเหมือนเอซาวคือคนสองประเภท ประเภทแรกก็คือคนผิดประเวณีนะครับ คือคนล่วงประเวณี และคนที่ประมาทเดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟัง ผู้ได้เอาสิทธิ์ของบุตรหัวปีนั้นขายเสีย เพราะเห็นแก่อาหารแค่คำเดียว เพราะท่านทั้งหลายรู้แล้วว่าต่อมาภายหลังเมื่อเอซาวอยากได้พระพรนั้นเป็นมรดก เขาก็ได้รับการปฏิเสธ เพราะเขาไม่มีหนทางแก้ไขเลย ถึงแม้ว่าได้กลับใจแสวงหาจนน้ำตาไหล พี่น้องวันหนึ่งสิทธิ์เรานะครับ เราจะแสวงหาจนน้ำตาไหล เราจะไม่ได้นะครับ ในฮีบรู สิบสอง ข้อ สิบห้า จงระวังให้ดีเกรงว่าจะมีบางคนเสื่อมจากพระกรุณาคุณของพระเจ้า เกรงว่าจะมีรากขมขื่นแซมขึ้นมาทำให้เกิดความยุ่งยากแก่ท่าน และเป็นเหตุให้คนเป็นอันมากเป็นมลทิน ตอนนี้นะครับ มีความขมขื่นก็ทำให้ท่านพลาดได้เหมือนกันนะครับ คำว่าล่วงประเวณีมาจากคำว่าภาษาอังกฤษคำว่า fornicator นะครับ มาจากคำว่า pornos ถูกใช้ในหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่สิบ คนล่วงประเวณีพวกกระเทย ผู้ร้ายรักคน คนโกหก คนทวนสบถ และอะไรก็ตามที่ขัดกับคำสอนนั้นถูกต้อง พระคัมภีร์บอกว่าคนประเภทนี้นะครับ ล่วงประเวณีเนี่ยเป็นคนเหมือนเอสาวนะครับฮีบรูสิบสามข้อที่สี่การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวงและที่นอนก็ปราศจากมลทินแต่คนที่ล่วงประเวณีและคนเล่นชู้นั้นพระเจ้าจะทรงพิพากษาลงโทษเขานะครับ เอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่ห้าเพราะท่านรู้แน่ว่าคนล่วงประเวณีคนโสโครกคนโลภคนที่ไหว้รูปเคารพจะได้อาณาจักรของพระคริสต์ของพระเจ้าเป็นมรดกก็หาไม่ได้ จะไม่ได้รับมรดกนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดชัดเจนว่าก็คือการล่วงประเวณีแหละครับพอนอสนะครับการดูหนังโป๊การดำเนินชีวิตในเนื้อหนังนะครับเรื่องพวกนี้นะครับผู้หญิงเป็นเยอะนะครับอย่าคิดว่าผู้หญิงไม่มีผู้หญิงนี่เยอะเลยอาจจะพอๆกับผู้ชายซะด้วยซ้ำนะครับการเป็นคนแบบนี้ท่านจะเป็นคนเอสาวท่านจะไม่ได้รับมรดกของพระเจ้านะครับท่านจะไม่ได้รับพระพรนะครับต่อมาอีกคำหนึ่งที่ตีความอย่างชัดเจนคือคำว่าประมาทใช้คำว่าเบเบลอสนะครับที่แปลว่าเรื่องน่าอายการไม่มีศาสนา การไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาไม่บริสุทธิ์ เป็นคนชอบเยาะเย้ยนะครับเป็นภาพของคนเถื่อนแหละนะครับบาเบเลียนเนี่ยเบเบลอสนี่นะครับเป็นเหมือนเป็นคนเถื่อนเป็นคนโหดเป็นคนอะไรพวกประมาณเหมือนทำเรื่อง ไม่บริสุทธิ์นี่นะครับ คำนี้ถูกใช้ในหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่เก้า คือโดยพระราชบัญญัตินั้นพระองค์ทรง บัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรมทรงบัญญัติไว้สำหรับคนที่อยู่นอกราชบัญญัติและคนดื้อด้าน คำนี้จะถูกน่าจะถูกใช้กับคำว่าดื้อด้านนะครับคนอธรรมและคนบาปคนไม่บริสุทธิ์และคนหมิ่นประมาทคนฆาตกรรมพ่อฆาตกรรมแม่คนฆาตกรรมฆ่าคน นะครับ บัญญัตินะครับหนึ่งทิโมธีบทสี่ข้อที่เจ็ดจงหลีกเลี่ยงจากนิยายอันหยาบคายนะครับน่าจะเป็นเรื่องนี้คำว่าหยาบคายและนิยายซึ่งยายเล่าให้ฟังนั้นจงฝึกตนในทางที่เป็นอย่างพระเจ้านะครับหนึ่งทิโมธีหกข้อที่สองโอทิโมธีเอ๋ยจงรักษาสิ่งที่ได้ฝากไว้กับความไว้วางใจของท่านจงหลีกเลี่ยงคำพูดที่ลบหลู่และไร้ประโยชน์และคำคัดค้านสิ่งที่ เรียกกันอย่างผิดว่าเป็นศาสตร์แห่งความรู้นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าคำพูดที่ลบหลู่และไร้ประโยชน์นะครับคำพูดสไตล์นี้นะครับเป็นคำพูดของเอสาว และสุดท้ายท่านจะเสียพระพรไปสองทิโมธีบทที่สองข้อที่สิบหกแต่จงหลีกไปเสียจากถ้อยคำหมิ่นประมาทและไร้ประโยชน์นะครับหมิ่นประมาทคนไร้ประโยชน์นะครับเพราะคำอย่างนั้นย่อมทำให้เกิดความอธรรมมากยิ่งขึ้น พระคัมภีร์ตรงนี้นะครับได้ผมได้มีการแบ่งปันในหัวข้อว่า รถไฟฟ้านี่นะครับหยุดตามสถานีแล้วก็พระวจนะจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าเราไม่ทำตามนะครับเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์เนี่ยเน้นเรื่องการทำตามนะครับพระคัมภีร์บอกคนที่ฟังรากบนศิลาคือคนที่ฟังและทำตามถ้าตอนนี้นะครับใจท่านนะรู้สึกสู้นะครับท่านไม่ได้สู้กับผมนะครับท่านกำลังสู้กับจิตสำนึกของท่านเองนะครับแล้วก็ดูน้ำใจว่าท่านต้องชนะให้ได้นะครับการมวยปั้มสมัยก่อนเนี่ยปั้มกันจนอีกฝั่งหนึ่งตายท่านต้องปั้มกับ ความเป็นตัวของท่านจนอีกฝั่งหนึ่งมันตาย นะครับท่านต้องทำสิ่งที่อยู่ตรงข้ามนะครับและท่านจะมีชัยชนะ นะครับนี่นี่คือสิ่งที่ผมอยากแบ่งปันนะครับในวันนี้นะครับ